เป็นยังไงครับเดี๋ยวนี้คือเฮ็ดเป็น
เมื่อยครับ
เมื่อยบ่ อ๋อ ได้บ่ได้คำเดียวว่าเมื่อย
ครับผม
เออ
เมื่อยกินครับเมื่อยกิน
กินหลายจนเมื่อย นี่เพิ่นนี่คือว่าเป็นตาเมื่อยเลยก็นอนเสยอยู่นี่ เอ้ย
เขารอบ
นอนเสยครับอันนั้นเดี๋ยวเมื่อยน้ำเพิ่นมานั่น
ก็ปกติครับผม
ปกติอยู่ อ๋อ
ในหัว
อ๋อนี่มือหนึ่งบ่ได้เคาะ
แม่นครับ
นี่บอกเคาะจนเลือดแตก
แม่นครับ
โอ้ย
โทษทานผู้เดียว
เออมันต้องโทษเพิ่นผู้เดียว
ครับสัมผัสเป็นเรื่องครับ
อันเป็นยังไงแห้งหลายบ่ครับ คือเคาะเลือดจนเลือดแตกจนบ่ได้มาแข่งขัน
คอยทั้งหลังมาบ่ได้ยินครับ
อ๋อ
ข้อตามสายาเล็ก
อ๋อเพิ่นได้รับฉายาหยังก่อน
เล็กร้อยเคาะ
อ๋อเล็กร้อยเคาะ โมสิพายท่านหรือว่าท่านนี่บ่โง่เคาะอย่างเดียว
โอ้โหผมบ่ได้พายผมนั่งคอ
ออกดีไม่มีเคาะ
โอ้
โป๊กโป๊ก
นี่ฉายาเล็กลอยคอบอกกันเล่นครับนี่คือทีมเรือของ ขุนราชนาวี เป็นเรือดังของชุมชนบ้านแก่งเจริญนะครับทางพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับ